บอกเลยนะครับว่างานนี้ผมไม่พลาดแน่นอนนะครับผมอยากรู้ GPS เหมือนกันว่าเครื่องจักรยานเนี่ยมันจะวิ่งความเร็วได้เท่าไหร่นะครับ
โอเคครับก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ฮะเราจะพามาวัด GPS เจ้าจักรยานติดเครื่องของเรานะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวัด GPS นะว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะแล้วก่อนไปดูนะก็เม้นกันมาก่อนว่าคันนี้มันจะขับได้ประมาณเท่าไหร่นะทุกคนนี่เป็นจักรยานโอเคเลยผมไม่เคยวัดเลยนะทุกคนว่ามันจะได้กี่ G นะไปเดี๋ยววันนี้เรามาลองวัดดูกับดูเส้นถนนฮะดูแบบโคตรดีอ่ะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราก็จะมาวัด GPS ก่อนนะทุกคนแล้วก็วันนี้ฮะนี่เลย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเอามีวัด GPS ด้วยเหรอโอ้โหวาร์ปออกมาเลยเนี่ยวาร์ปออกมาจากจอเลย
ใครครับนี่ ตกใจเลยครับเมื่อกี้วิ่งออกมาแต่ไหนเลยโอ้โหผมตกใจเลยโอ้
โอ้โหพลาดไม่ได้เลยจังหวะนี้อยากรู้มากเลยว่าความเร็วมันจะเท่าไหร่ เนาะ
ใช่ครับว่าความเร็วมันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะคลิปนี้ก็อย่าลืมนะอย่าลืมดูด้วย
จะวิ่งไปนู่นเลยเนาะวิ่งยาวเลยเนาะ
วิ่งไปนู่นเลยวิ่งยาวเลยฮะ
คนดูก็รอติดตามชมนะครับ
ไป
อยากรู้เหมือนกันว่าความเร็วเท่าไหร่เนี่ยวันนี้มาดูเลยวาร์ปออกมาดูเลยเมื่อกี้วาร์ปออกมาจากจอเลย
โอ้โหผมก็ตกใจเลย
โอเคนะเดี๋ยวเราไปรอดูชมกัน
โอเคฮะเดี๋ยวเราก็จะมาวัดดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะทุกคนนี่เลยเส้นนี้เลยฮะ
ตัน น้ำมันพ่อมันเต้เหรอเนาะ
โอ้เติมแล้วเติมแล้ว เติมลองเติม อันยังไง
บอกเลยนะครับว่างานนี้ผมไม่พลาดแน่นอนนะครับผมอยากรู้ GPS เหมือนกันว่าเครื่องจักรยานเนี่ยมันจะวิ่งความเร็วได้เท่าไหร่นะครับ บอกเลยมันโคตรลุ้นเลยนะอยากรู้เหมือนกัน
โอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็ นี่ฮะผมก็จะมาวัด GPS ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวหาทางก่อนโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า จักรยานติดเครื่องเจ้าคันนี้นะจะวัด นี่ GPS เลยฮะนี่ GPS มือถือเลยอ้าวผมลืมปรับเป็นโหมด โหมดจักรยานดีกว่านะนี่โหมดจักรยาน โหมดจักรยานเลย เดี๋ยวมาดูว่าคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะก็ฝากกดไลค์ผมก่อนแล้วกันนะทุกคน โอ้วันนี้พี่ยูไวก็มาดูด้วยนะว่าคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะทุกคนโอ้โหผมก็แบบ เอ้ยแต่พี่ยูไวมาด้วยอ่ะทุกคนนะ มาเดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะ เสียงเครื่องอาจจะดังนะทุกคน เผายางก่อนเผายางก่อน มา ไปแล้วครับ30โอ้โหหมอบไปแล้ว หมอบไปแล้ว หมอบไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ถึง40ไม่ถึง ไปแล้ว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  โอ้โหครับ เอาดิเอาดิ40ว่ะโอ้โห นึกว่าจะไม่ถึง40ครับโอ้โหลมโคตรแรงเลยวันนี้บอกเลยว่าลมแรงจริงๆนะ ลมแรงมากๆเลยครับโอ้ถึง40เลยทุกคนผมก็นึกว่าแต่จะไม่ถึงด้วยนะโอ้สุดยอดจริงๆฮะ เดี๋ยวพักเครื่องก่อนอันตรายกับเครื่องนะทุกคน โอ้โห เครื่องร้อนเลยทุกคน โอ้40เฉยอะทุกคน40เป๊ะๆเลยอ่ะ นี่เห็นนะอาจจะเห็นแล้วนะใน GPS นะทุกคนโอ้โห ดูรถนะ สุดประหลาดทุกคนครับ40เฉยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปจุดเริ่มต้นของเราดีกว่านะ มาดิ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  โอ้โหแซงครับโอ้โหแซงฮะโอ้ โหแซงครับทุกคนเอาดิเอาดิ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งกับซาเล้งนะทุกคน เนี่ย ไปแล้วครับโอ้ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยอันตรายอันตรายอ่ะ โอ้โหทุกคนดูฮะโอ้ใครขับผมไม่รู้นะว่าใครขับทุกคนโอ้โหยังสุดอ่ะ ก็เป็นมานะทุกคน วันนี้ก็มาวัดเจ้าจักรยานติดเครื่องให้ดูนะว่าขับได้ประมาณนี้ทุกคน สุดจริงๆฮะ40พอดีเลยโอ้โหถือว่าเร็วนะทุกคนผมไม่กล้าแช่ไง ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที โอเคครับท่านผู้ชมเห็นเราเป็นไงฮะจักรยานติดเครื่องของเราฮะคือแบบ สุดยอดจริงๆฮะทุกคน
วิ่งได้เท่าไหร่เมื่อกี้
โอ้ วิ่งได้เหรอ80ได้ฮะ
โอ้
แรงมากอะ
โอ้ยโคตรแรงเลย
โคตรแรงเลยอะ
เฮ้ย80เนี่ย
80ลบ40ครับ
80ลบ40หายแล้วรถมา
หายรถมา
เฮ้ยขี่ได้80จริงเหรอ
ก็ลบไปอีก40ครับโอ้
โอ้ยตายแล้วว่าแต่วิ่งได้80
ก็ประมาณนี้แหละคือมันเป็นเครื่องจักรยานนะไม่ต้องเอาอะไรมากแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
สุดยอดเนาะ เครื่องเล็กขนาดนี้เนาะขี่ได้40ถือว่าโอเคเนาะ
โอเคเลยครับ
แล้วก็รถก็เบาด้วย
ใช่เบามากเลย
ใช่รถก็เบา40ก็โอเคแล้ว
หรือว่าต้องทดสเตอร์เพราะว่าสเตอร์มันใหญ่จริงอะ
เออสเตอร์ตัวนี้เบอร์
เดี๋ยว 44 ฟัน
44ฟันถ้าลองทดดูเนาะ
ทดดูน่าจะมีมากกว่านี้
มีมากกว่านี้แต่มันเปลี่ยนได้ไหม
แต่ เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
คืออย่างนี้ก็ต้องมี story ต่อไปแล้ว
ต้องมีละ
ต้องมี story ต่อไปแล้ว
จะให้เป็นสเตอร์เบอร์หลังเท่าไหร่ก็เมนกันไว้ฮะจะเป็นเบอร์30ประมาณนี้ก็ลองเมนกันมาดูนะเพราะว่าตอนนี้มันใส่44ฟันอยู่นะฮะ
แล้วก็ข้างหน้าเป็น10เนาะ
ข้างหน้าเป็น10ฟัน
ติดมากับเครื่อง
ตีมาเครื่องถอดไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> อาจจะถอดได้แต่ยาก
ก็ถือว่าโอเคนะครับวิ่งได้40เอ็นรู้แล้วว่าจากเครื่องจักรยานวิ่งความเร็วได้เท่าไหร่
คิดว่าโอเคครับ โอเคนะก็ไปไว้สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งผมก็เลยแล้วก็นี่ อยู่ว่ายนะทุกคนไปก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน
ครับ
EP หน้าจะเป็นคลิปอะไรก็กดกระดิ่งไว้นะทุกคนบ๊ายบาย